หลวงพ่อครับทำไมเราต้องแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรก็คือผู้ที่เราไปทำผิดคิดร้ายต่อเขาทางกายทางวาจาทางใจในชีวิตประจำวันเนี่ย เราเคยทำผิดต่อใครบ้าง ผู้ที่เราเคยทำผิดหรือเขาทำผิดต่อเรานะ
ครับ
คือเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งจำได้และจำไม่ได้
ทั้งหมดเลยไม่มีใครจำได้ทั้งหมดหรอก
มีหลายๆชาติที่เราเคยเกิดไปแล้วเนี่ยเราก็เคยละเมิดหรือว่าไปล่วงเกิน
แน่นอนเอาเป็นว่าชาตินี้เอานับชาตินี้นับชาตินี้ว่าเราละเมิดใครบ้างถ้ามองด้วยใจเป็นธรรมไม่โกหก
โอ้ ครับ
เราจะตอบได้เอง
ที่เขาบอกว่าเวลาเรากรวดน้ำให้เนี่ยอย่างนี้จริงๆก็คือได้จริงหรือเปล่า
ถ้าตอบตามหลวงพ่อหลวงพ่อว่าได้จริงแต่ไม่ทั้งหมดถ้าสมมุติมีอยู่สัก1,000กวดครั้งนี้อาจจะได้สัก3 คน 5 คน
ครับ
อย่างเงี้ยก็กวดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป
แล้วคราวนี้เวลาการกรวดน้ำกับการอโหสิกรรมหลวงพ่อที่เราเคยคุยกันว่าอโหสิกรรมเนี่ยต้องให้เขาเนี่ยคือพูดอโหสิกรรมด้วยถึงจะเป็นการจบหักล้างกัน
ถูกต้อง
แล้วเจ้ากรรมนายเวรหลวงพ่อเวลาเรากรวดน้ำให้เขาเนี่ยเขาจะไม่รับได้ไหม
ก็เหมือนคนอีกนั่นแหละคนที่เขาไม่ให้อภัยก็มีนะแต่มันแค้นแรง
ก็ต้องใช้ความเพียรในการหมั่น
ใช้ความเพียรหาคนกลาง อย่างเนี้ยมันก็ต้องบางครั้งติดต่อเองไม่ได้จะไปเจรจากับคนนี้มันไม่ยอมให้เข้าบ้าน <laughs> ก็หาคนที่มีบารมีคนที่เขาเกรงใจ
โอ้
ในที่นี้เราก็ขอให้พระท่านเป็นพยานขอให้พระท่านสวดมนต์ให้แผ่เมตตาให้พึ่งบารมีพระ
หลวงพ่อในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเจอคนเยอะแยะมากมายบางทีเราบอกว่าคนนี้ถูกชะตามากเลยแต่บางคนเนี่ยคือมองเท่าไหร่นะยังไม่เคยคุยรู้สึกไม่ถูกชะตาอย่างนี้คือเป็นเจ้ากรรมนายเวรไหม
ใช่เลยล่ะใช่ชัดๆเลยล่ะต้องหาทางให้ถูกชะตา ต้องหาทางทำ
อย่าหลีกหนี
อย่าหลีกหนี
จริงๆแล้วคือต้องหาทาง
ถ้ายิ่งเป็นหน่วยงานเดียวกันต้องหาทางเลยล่ะ
ยิ่งทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน
ในบริษัทเดียวกันในหน่วยงานเดียวกันองค์กรเดียวกัน
องค์กรเดียวกันแผนกเดียวกัน ยิ่งต้องเลย
ยิ่งต้องเลย
ทำยังไงหลวงพ่อ
ก็อันดับแรกก็คือ
กรวดน้ำก่อนไหม
ไม่อันดับแรกอย่าไปกรวดน้ำหนึ่งเดี๋ยวพวกจะหาว่าแช่งอีก
<laughs>
ทำใจก่อน
โอ้
มองความดีที่เขามี คนนี้มีดีอะไร
คือมองข้ามข้อเสียไปก่อนมองข้อดี
มองโอ้ข้อเสียต้องมองข้ามอยู่แล้วต้องมองข้ามอยู่แล้ว ก็เคยหลวงพ่อเคยเทศให้โยมฟัง
ครับ
แกมาบ่นว่าสามีนอนกรน แกก็ไม่ชอบใจ หลวงพ่อก็เลยถามกลับว่าถ้านอนกรนหนึ่งข้อน่ะ กับข้ออื่นดีๆสัก5 ข้อลองยกมาสิ บอกยกไม่ได้นึกไม่ออกเอาพ่อยกให้ เงินเดือนเนี่ยเขามอบให้หนูไหมมอบเขากินเหล้าไหมไม่กินเจ้าชู้ไหมไม่เจ้าชู้อ้าวก็แค่3 ข้อมันก็พอแล้วเนี่ยก็อีกแค่นอนกรนก็เราก็สำลีอุดหูซะก็ อย่างนี้ยกตัวอย่างนะคือมองความดีของคนให้มากใจเราเนี่ยจะราบเรียบนะ อะไรก็ตามที่มันราบเรียบเนี่ยมันดีหมดนะ
ครับ
เช่นถนนราบเรียบก็วิ่งรถสบายธุรกิจราบเรียบก็สบาย
ครับ
งั้นไอ้ความขรุขระนั่นคืออุปสรรคคือเจ้ากรรมนายเวร ต้องขจัดออกไป
เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ